เฮ้ยระหว่างที่โฟกไม่มามึงลองถามไอ้เจมส์ดูดิเผื่อมันจะรู้อะไร
เรื่องไอ้โฟกอ่ะมึงรู้ป่ะช่วงหลังอ่ะไม่ได้เตะบอลพวกกูเลย ได้ยินว่าที่บ้านมีปัญหาเรื่องล้มละลายมั้ง
นัดกันซะดิบดีแต่แม่งไม่มา วันนั้นน่ะ เจอแล้ว มันบอกว่าที่บ้านเรียกตัวมันด่วนแล้วมันก็หายไปเลย กูยังโกรธมันถึงตอนนี้เลยเนี่ย
อ่ะ พูดถึงแม่งก็มาเลยแม่งทั้งเรียนทั้งทำงานพาร์ทไทม์เหนื่อยก็เหนื่อย แม่งทำให้กูยิ้มได้
น่าสงสารแท้ มึงจะสีหน้ามันแต่กูไม่อยากยิ้มกูโกรธมันอยู่
ทานแล้วนะครับ นี่โอ้ย น่ากินสุดๆ เฮ้ย ไม่กินเหรอ หรือให้ต้องป้อนเอาวะ นี่ เอาวะ
ห้องน้ำก่อน
มึง ไอ้เจมันเป็นอะไรวะ เห็นเดินเหมือนจะร้องไห้ออกไป
มันรู้แล้วนะเพื่อนว่าบ้านมึงล้มละลายอ่ะ
มันคงสงสารมึง จนกั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวอ่ะ
กูจะร้องไห้อ่ะเพื่อน
วันหลังมึงมีอะไรมึงก็ช่วยบอกกูได้นะเว้ย
เมื่อกี้มึงว่าอะไรนะ
มึงมีอะไรกูช่วยมึงก็บอกกูได้
ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นอีกอะ
นี่กูจะร้องไห้ปะ
ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นอีกอะ
ที่บ้านมึงล้มละลายจนถึงต้องมาทำงานพาร์ทไทม์ไง
ฮะ บ้านกูล้มละลายเหรอ
นอนชอนนะเพื่อน
ไม่ใช่ บ้านกูไม่ได้ล้มละลายกูอยู่ดีกินดีมึงรีบไปแก้ข่าวด่วนเลยนะเข้าใจเปล่าบ้านกูไม่ได้ล้มละลาย
เหตุผลของโฟกจะเป็นอย่างไร ก็อยากให้เจมส์เข้าใจนะ เอาใจช่วยทั้งสองคนเลย
นี่เหมาร้านมาเพื่อเคลียร์แล้วเนี่ย
แล้วทำไมอยู่ดีมาทำงานพาร์ทไทม์
ก็ ทำที่นี่ไง นายชอบมาที่นี่